ลดราคาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือจำนวนเงินแบบไหนดีกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบ หลายๆคนเวลาจัดโปรโมชั่นเพื่อที่จะลดราคาสินค้าก็อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ เราจะลดราคาเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์หรือลดราคาเป็นจำนวนเงินบอกลูกค้าไปตรงๆเลยแบบไหนจะดีกว่ากัน คลิปนี้ผมเลยจะมีคำตอบในเรื่องนี้มาให้กับทุกคนนะครับ ในการใช้เปอร์เซ็นต์ลดราคานะครับผมจะมีกฎแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าสินค้านั้นราคาต่ำกว่า 100 บาท การลดเป็นเปอร์เซ็นต์จะดูเยอะกว่าครับ แต่ถ้าเกิดว่าในทางตรงกันข้ามเป็นสินค้าราคาสูงเนี่ย การลดเป็นจำนวนเงิน จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าลดเยอะกว่าครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณขายสินค้าเนี่ยราคา 50 บาท ระหว่างการลดราคาเนี่ย 40% กับลดราคา 20 บาท คุณคิดว่าแบบไหนเนี่ยลดเยอะกว่ากันครับ แน่นอนครับ คนส่วนใหญ่น่าจะมองที่ 40%ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวเลข 40 มากกว่า 20 ทั้งที่จริง ๆ แล้วเวลาที่ลดราคาเสร็จแล้วเนี่ยลดเท่ากันที่ 20 บาท แต่ด้วยการที่ลูกค้าเห็นว่า 40%เนี่ยนะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยลดเยอะมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าสินค้าของคุณราคาไม่เกิน 100 บาท แนะนำให้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์ลูกค้าจะรู้สึกว่าสินค้าตัวนั้นลดเยอะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดคุณขายสินค้าเนี่ยราคา 100 บาทขึ้นไป คุณอาจจะขายที่ 500 บาท ถ้าเกิดว่าคุณทำโปรโมชั่นลดราคาที่ 40%หรือ 200 บาท ระหว่าง 40%กับ 200 บาท เวลาที่คุณเห็นตัวเลขเนี่ยตัวเลขไหนดูลดเยอะกว่ากันครับ แน่นอนครับ ตัวเลข 200 บาทเนี่ยดูลดเยอะกว่าอย่างแน่นอนนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลครับที่เราควรจะใส่ตัวเลขบอกลูกค้าไปตรงๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีสินค้าที่ราคาเกิน 100 บาทไปครับ บอกเขาเลยครับว่าลดกี่บาท ลด 100 ลด 200 ลด 300 บอกลูกค้าตรงๆแบบนี้เลยนะครับ จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าลดเยอะกว่าลดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ลองนำเทคนิคลดราคาจากคลิปนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณดูนะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับว่าสินค้าของคุณเนี่ยเหมาะกับการลดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือลดเป็นจำนวนเงินมากกว่ากันครับ และถ้าเกิดว่าสนใจบริการบอร์ดแคสนะครับ อยากจะทำโปรโมชั่นกลับไปที่ลูกค้าเก่าๆ สามารถพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ หรือทักมาที่เพจ Broadpang ได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ